บูท
เอ้ยเอาศพมัน
แยกศพออกแยกศพออก
ใครไม่ทำอะไรเอาศพมันออกเอาศพมันออก
หายหมด
ไป
ไม่ยัดไปไม่ยัดไปไม่ยัดไป
โอ้ยเอ้ย
ดีเพื่อนหน่อยดิ
ลีอยู่นะ
2020 กูมาตวัดกระบี่
ไอ้ควายตายเฮียกากไอ้เฮีย
มึงยังเห่ออยู่กับหมอยที่มึงเพิ่งหัดจะมีโดนไปกี่ดอกแล้วว่า3หรือ4 5เพลงที่แล้วมึงบอกจะหมัดจะปี
ไอ้ควาย
นั้นก็ลีเจนเดลี่ฝากไปบอกหลานๆด้วยว่าเสียงมึงจักกะจี้กูเปิดส่ง
ไอ้ควายตายไปดิเฮียโง่ ไอ้ควายไอ้เฮียควายร้องเฮียอะไรควายปัญญาอ่อนไอ้เฮียควายพูดแต่เรื่องเดิมๆไม่น่าไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้ควายปัญญาอ่อนไอ้เฮียควายตัวปัญญาอ่อนเลยเฮีย
บอกจะไม่พูดมึงก็พูดกันไม่หยุดตัวไม่มีซีไม่ได้เกิดไม่ได้ผุด การละกินีตัดยังไงก็ไม่กุดเพลงมึงฟังตอนกินข้าวหรือว่าขี้ก็ไม่สุดปากพวกมึงว่างปากอยู่ไม่สุขปากมีใครว่างเอาควยไปอุดทำเพลงเย็ดกันทุกวันเย็ดกันทุกสุขเย็ดกันจนเผารถ10 ล้อทะลุหลุดคาบกระดูกมาไอ้ลูกกะรีเสี่ยวครบสูตรและไอ้ลูกกะรีเดินตามตูดกันเป็นลูกกะรีพูดกับพวกมึงแม่งลูกกะรีนายแม่งใช่ว่าไอ้ลูกกะลีขายตัวแล้วบอกให้ลูกระนีไปไกลๆไปไอ้ลูกกะลีพวกมึงบ่นคุยอะไรกันว่าไอ้ลูกกะลี17 ปีหลังกูมีแค่5 MV แท็กเดียวจนพวกมึงคลั่งเป็นปีถ้าเป็นออกจากป่าออกมาล่า MC ไปไกลๆสุดตีนกูเบิกขี้หน้าเต็มที่ลูกทรพีปล่อยให้แม่มึนกล้วยก่อนรุมด่า
มันเป็นอะไรวะแบบชอบท้า1-1เนี่ยไอ้เหี้ยมันเป็นอะไร ไอ้เหี้ยลีกอบตชื่อหน้ากู RL นามสกุลกูเลดไลน์แค่นั้นแหละไอ้ควาย
ไม่
หลีกไปได้ก่อนนะน้อง
ไปเหยียบขยับแล้วที่ขยะตะปากกูเริ่มตะแบงสลักกูเริ่มแสลงจังหวะที่เริ่มแสดงเด็กขมอยแม่งเริ่มทะแมงพอเพลงกูเริ่มจะแพงพวกเฮียแม่งเริ่มจะแรงตบตาด้วยละครในตอนที่มึงแม่งเริ่มจะแทงสุดท้ายก็คล้ายกันพูดไปแม่งก็ตลกศัตรูที่เคยประสบเลยค่ากูควรประกบวงการแม่งตื่นตระหนกคำกิ้งไปหลายตลบไม่ต้องถึงกับเรียวแค่ไม่ต้องเสียไปที่ขนบโรงเรียนมึงยังไม่เก่าพายุหรือว่าแค่เป่าเดินผ่านกันแทบทุกงานได้แค่ประจันก็ได้แค่เห่านึกว่าเก่าแต่มึงมันปลอมคนเขาที่ถูกประคองมีแต่น้ำจิ้มเพราะแม่มึงเลี้ยงมาติดประนอมไงคาบกระดูกมาไอ้ลูกกะรีเสี่ยวครบสูตรและไอ้ลูกกะรีเดินตามตูดกันเป็นลูกกะรีพูดกับพวกมึงแม่งลูกกะรีนายแม่งใช่ว่าไอ้ลูกกะลีขายตัวแล้วบอกให้ลูกระนีไปไกลๆไปไอ้ลูกกะลีพวกมึงบ่นคุยอะไรกันว่าไอ้ลูกกะลีดมกลิ่นซะไอ้ลูกกะลีกับซ้ำคืนถิ่นซะไอ้ลูกกะลีแดกให้อิ่มซะไอ้ลูกกะลีถ้ากูเป็นสลิมมันก็ไอ้ลูกกะลีหัวร้อนเลยไอ้ลูกกะลีโคตรขี้ฟ้องเลยไอ้ลูกกะลีออกมาฟ้อนเลยไอ้ลูกกะลีเชิญแคปรูปย้อนเลยไอ้ลูกกะลีพ่อมึงตีแม่กูไม่เหี้ยเหมือนพ่อมึงพ่อมึงขี้เงียนกูไม่เหี้ยเหมือนพ่อมึงเลี้ยงลูกเหี้ยสามเมียเหมือนกับพ่อมึงติดเหล้าเซียนกูไม่เหี้ยเท่ากับพ่อมึงใช้เงินเป็นเบี้ยกูไม่เหี้ยเท่ากับแม่มึงคุยใครก็เลียกูไม่เหี้ยเท่ากับแม่มึงสองไพ่เบี้ยบอกให้เงียบไปเถอะแม่มึงเอากี่บาทก็เรียกเรียกไปเถอะแม่มึงคาบกระดูกมาไอ้ลูกกะรีเสี่ยวครบสูตรและไอ้ลูกกะรีเดินตามตูดกันเป็นลูกกะรีพูดกับพวกมึงแม่งลูกกะรีนายแม่งใช่ว่าไอ้ลูกกะลีขายตัวแล้วบอกให้ลูกระนีไปไกลๆไปไอ้ลูกกะลีพวกมึงบ่นคุยอะไรกันว่าไอ้ลูกกะลีคาบกระดูกมาไอ้ลูกกะลีเสี่ยวครบสูตรและไอ้ลูกกะลีเดินตามตูดกันเป็นลูกกะลีพูดกับพวกมึงแม่งลูกกะลีนายแม่งใช่ว่าไอ้ลูกกะลี
ไป
ขายตัวแล้วบอกให้ลูกกระหนี่ไปไกลๆบอกให้ลูกกะหรี่พวกมึงบ่นคุยอะไรกันวะไอ้ลูกกะหรี่